ทุกคนครับตอนนี้ผมพามานี่เลยครับ อยู่ใกล้ๆเรือพระที่นั่งนะครับ ครบทั้ง 3 ลำเลยนะครับ มีทั้งนารายณ์ทรงสุบรรณสุพรรณหงษ์นะครับ แล้วก็อนันตนาคราชนะครับ แล้วก็มีเรืออื่นๆด้วย ตอนนี้อยู่ที่กรมอู่ทหารเรือนะครับ เรือจะลอยลำอยู่ที่นี่ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นบกไปตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ ตรงสนามหลวงนะครับไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันครับ
นอกจากเราจะได้เข้ามาถ่ายรูปใกล้ๆกับเรือพระที่นั่ง
ครบทั้ง 3 ลำ
ก็ยังมีเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง เรือเอกชัยเหินหาว เรือเอกชัยเหลาทอง เรือครุฑเตร็ดไตรจักร เรือครุฑเหินเห็ด เรือกระบี่ลานลอนลาบ เรือกระบี่ปราบเมืองมาร เรือสุครีบครองเมือง เรือพารีรังทวีป เรืออสุรปักษี เรืออสุรวายุพักษ์แต่หลังจากวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับ เรือบางส่วนนะครับก็จะไปเก็บที่ท่าเรือวาสุกีแล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ ถ้าใครอยากมาดูเรือพระที่นั่งใกล้ๆ ที่อยู่ในน้ำแบบนี้นะครับ ต้องรีบมาที่นี่เลย ซึ่งเรือจะทยอยออกไปเนี่ยวันละ 2 ลำนะครับ จนถึงวันสุดท้าย